นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เสียงพระศกสาธุการผ่านพ้นโศก ประสบโชคประจักษ์ชัยไกลทุกเข็น องค์พุทธชนะมารผ่านลำเค็ญ โลกร่มเย็นพ้นกิเลสเหตุเพศภัย หากมองย้อนเวลากลับไปก่อนสมัยพุทธกาลม่านแห่งความมืดมนบดบังแสงสว่างจนมืดมิดสรรพชีวิตจึงมืดมัวกับปัญหาความทุกข์ในสังสารวัฏ แต่มนุษยชนยังมีโชคมนุษย์โลกยังมีชัย เมื่อมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ได้ปักธงแห่งชัยชนะ ประกาศความเป็นไทยไม่เป็นทาสจิตมีอานุภาพเหนืออำนาจแห่งกิเลสตัณหา ก้าวสู่มรรคาของความเป็นอริยะ ทรงหยิบยื่นอมตะธรรมให้ได้สัมผัสอมตะสุขจึงทรงมีอมตะนามว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทีปธรรมจึงได้บังเกิดขึ้นสว่างไสวในวันนี้นั่นคือวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันเพ็ญเดือนหกที่องค์การสหประชาชาติประกาศยกย่องเป็นวันสำคัญสากลของโลก ด้วยเหตุที่พระพุทธองค์ทรงสร้างสรรค์ร่มธรรมส่งเสริมร่มบุญเพื่อเสริมสร้างความร่มเย็นด้วยร่มแห่งพระพุทธคุณ3ประการดังนี้ 1. พระปัญญาคุณ พระพุทธองค์ทรงมีสติเป็นเลิศ มีปัญญาเจิดจรัส สามารถตรัสรู้หลักอริยสัจสี่คือ รู้ทุกข์ รู้เหตุเกิดของทุกข์ รู้การดับทุกข์ และรู้หนทางพ้นทุกข์ 2. พระบริสุทธิคุณ รวมความงามของเพชรในทุกกะรัตก็มิอาจวัดความหมดจดในพระหฤทัยของพระพุทธองค์ ที่ได้บริบาลให้บริบูรณ์ด้วยความบริสุทธิ์จากอาสวะกิเลสทั้งปวง 3. พระกรุณาคุณ พระพุทธองค์ทรงมีความเมตตา ทรงสารปรารถนาให้สัตว์โลกพ้นทุกข์จากเครื่องทรงองค์กษัตริย์ สู่ผ้าดิบย่อมน้ำฝาด เพื่อมอบสันติธรรมจากหนึ่งดวงหทัยแห่งพระศาสดา สู่ดวงกมลทั้งห้าของปัญจวัคคีย์ และสู่ดวงฤดีนับล้านของมวลมนุษยชาติ ดังนั้นในวันวิสาขบูชา จึงควรบูชาด้วยการปฏิบัติตามหลักไตรสิกขา อันได้แก่สิ่งที่ต้องศึกษา เพื่อพัฒนาตน ส่งผลให้โลกร่มเย็น มี3ประการ ดังนี้ 1. ศีลสิกขา การพัฒนาตนด้วยหลักแห่งศีล เนื่องจากศีลเป็นหลักประกันชีวิต ช่วยส่งเสริมการกระทำให้มีค่า ทำวาจาให้ศักดิ์สิทธิ์ ดังภาษิตของพระธรรมโกษาจารย์ เงื่อม อินทปัญโย หรือที่ทุกท่านทราบในนาม ท่านพุทธทาสภิกขุ ซึ่งได้กล่าวไว้ว่า ศีลธรรมไม่กลับมา โลกาจะวินาศ เราจึงควรรักษาศีล คือมีใจโอบอ้อมอารี ยินดีในของของตน เป็นคนรักคู่ครอง ผุดผ่องในวจี สติมีไม่ประมาท เพื่อพัฒนาชีวิตให้รื่นรม นำสังคมให้ก้าวหน้า อย่างโลกาให้ร่มเย็น 2. จิตตสิกขา การพัฒนาตนให้มีสมาธิ บัวที่โผล่พ้นน้ำย่อมพ้นภัยจากสัตว์น้ำฉันใด ใจที่พ้นจากกิเลสตัณหา ย่อมพ้นจากความทุกข์ฉันนั้น ดังภาษิตของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ประยุตโต ที่กล่าวไว้ว่า พอสติมา สมาธิมี ปัญญาจะเข้าประจำที่ ก็เริ่มงานแก้ปัญหา มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที เราจึงฝึกสมาธิให้เป็นดั่งกำแพง ป้องกันเล่ห์เหลี่ยมของจิต เป็นรั้วขจัดเล่ห์กลของกิเลส ยอมเป็นเหตุสู่ความเจริญ 3. ปัญญาสิกขา การพัฒนาตนด้านปัญญา ขออัญเชิญข้อความในพระราชนิพนธ์ พระมหาชนก ความตอนหนึ่งว่า สาธุชนพึงมีปัญญาความรู้คู่กาย ชี้เห็นว่าคนมีปัญญามักมองเห็นโอกาสในทุกปัญหา เราจึงควรชูธงรบแห่งปัญญา โลกาจะได้ร่มเย็น ดังพระพุทธภาษิตที่ว่า ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ พระพุทธรูปมิใช่ไว้เพียงแค่ให้เราจุดธูปเทียนกราบไหว้ แต่มีไว้เพื่อให้เราเกิดพุทธานุสติ รำลึกถึงพระพุทธคุณอันเปี่ยมล้น รอยพระพุทธบาทมิใช่ไว้เพียงแค่จัดงานปิดทองประจำปี แต่มีไว้ให้พุทธศาสนิกชนก้าวตามรอยบาทของพระพุทธองค์ ดังนั้นเราจึงควรเดินตามรอยทาง รอยธรรม ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ประกอบธรรม นำไตรสิกขา มาไว้กลางดวงใจ ให้สว่างไสวดุจดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ เพื่อนำพาโลกนี้ร่มเย็นอย่างยั่งยืนครับ เพ็ญเดือนหกฟ้าผ่องใสใจผ่องแผ้ว ประทีปแก้ว พุทธธรรมเลิศล้ำค่า เดินตามรอยเบื้องบาทศาสดา ไตรสิกขา ภาวิโมกข์ โลกร่มเย็น